คุณผู้ชมคะอาเซียนถือเป็นตลาดที่กว้างนะคะ ยิ่งพอเปิดตัวก้าวเข้าสู่ เออีซี ก็จะเห็นการเคลื่อนย้ายของแรงงานมากยิ่งขึ้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้หลายประเทศเจอปัญหาเหมือนกัน ก็คือขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหาทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เลยจะมีแนวทางนะคะผลักดันให้เยาวชนที่มีฝีมือเข้าสู่ตลาดแรงงานมากขึ้น
ครับ
ผ่านการแข่งขันก็คือการแข่งขันฝีมือแรงงานเยาวชนอาเซียนครั้งที่ 11 จัดขึ้นที่มาเลเซียค่ะ 19-29 กันยายนนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกับคุณรมรำพาเริ่มรู้ค่ะ
ค่ะคุณอัชวินและคุณธนิการนะคะรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยค่ะเดี๋ยวดิฉันโรมพาจะพาคุณผู้ชมไปฟังข้อมูลเรื่องของตลาดแรงงานไทยโดยเฉพาะตลาดแรงงานที่มีฝีมือนะคะผ่านการแข่งขันฝีมือแรงงานเยาวชนครั้งที่ 11 ที่จะจัดขึ้นในประเทศมาเลเซียวันที่ 19 นี้แล้วค่ะแต่ว่าความสำคัญของเขาก็คือการพัฒนาฝีมือแรงงานของเรานะคะจะเป็นอย่างไรตลาดนี้ยังคงเปิดกว้างมากน้อยขนาดไหนและความหวังสำหรับการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยนะคะกับคุณเสถียรพจน์โพสีรองอธิบดีกรมฝีมือแรงงานกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสถียรค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทาง NOW26 นะคะขอมาสอบถามค่ะเพราะว่าจะมีการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 11 เกิดขึ้นจะเริ่มเดือนนี้แล้วงานนี้เป็นยังไงคะวัตถุประสงค์ของงานนี้ความสำคัญของงานนี้ค่ะ
การแข่งขันครั้งที่ 11 นะครับมีประเทศเข้าร่วมแข่งขัน 9 ประเทศคัดเลือกเด็กเยาวชนนะครับจากสถานศึกษาหรือ บริษัทที่ห้างร้านที่สนใจนะครับเข้าร่วมแข่งขัน
ค่ะ
โดยมีการแข่งขันจากระดับภาคขึ้นมาก่อนนะครับ 12 ภาคนะครับ
ค่ะ
เราจะคัดเอาที่ 1 ที่ 2 หรือที่ 3 เข้ามาเก็บตัวแล้ว เพื่อแข่งขันในระดับประเทศ นะครับ
ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมานี่คือเราใช้เวลา2 ปีในการคัดเลือกเด็กนะคะที่จะเข้ามาซึ่งครั้งนี้เราคัดเลือกได้กี่ประเภทคะสำหรับการแข่งขัน
ครับ ปกติเนี่ยเจ้าภาพก็จะจัดแข่งขัน 25 สาขาช่างนะครับ
อ้าวค่ะ
ในครั้งที่ 11 เนี่ยเราส่งไปแข่งขัน 17 สาขาช่างครับ
17 โอ้เยอะนะ ขาดสาขาอะไรไปคะเนี่ยคุณเสถียร
สาขาที่ขาดเนี่ย มักจะเป็นสาขาที่เรายังไม่มีการ เรียนการสอนอย่างเช่นสาขาการซ่อมบำรุงอากาศยานนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าที่ส่งไป17 สาขานี้มีอะไรบ้างคะเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
มีช่างเชื่อม
อ๋อค่ะ
ช่างไฟฟ้า
ค่ะ
ช่างก่ออิฐนะครับออกแบบแฟชั่นนะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นภาคธุรกิจแล้วก็ภาคบริการที่เรามีความชำนาญด้วย
ใช่ครับ
ค่ะถือได้ว่าใน17 สาขามีสาขาไหนที่เราโดดเด่นบ้างไหมคะคุณเสถียร
ที่เราโดดเด่นก็คือช่างเชื่อมกับ
ค่ะ
CNC นะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
คือมีระดับแข่งขันยังไงบ้างคะคือตั้งแต่โชว์ผลงานตั้งแต่ทำผลงานหรือว่ายังไงคะ
เริ่มตั้งแต่ อ่านแบบเลยครับอ่านแบบเป็นข้อเขาเรียกว่าข้อสอบนะครับอ่านแบบข้อทดสอบอ่านแบบแล้วก็มาตีโจทย์ให้แตกนะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็กรรมการจะมาตรวจผลงานนะครับความถูกต้อง
อ๋อ
อยู่ในเวลาที่จำกัด
ค่ะ
งานเสร็จ
อ๋อ
ครับ
วิเวลาเราคัดเลือกต้องเข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเริ่มตั้งแต่ผลิตออกแบบจนไปถึงงานสำเร็จต้อง
ครับ
present ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
พี่ต้อง present ได้ด้วยครับ
โอ้ค่ะ
เพียงแต่ว่า เราก็ซ้อมเหมือนมวยครับ
อืมค่ะ
มวยเนี่ยชก5ยก
ค่ะ
เขาซ้อมกัน30ยก
โอ้
ประมาณนั้นครับ
โอ้โหเพื่อจะผลักดันแรงงานเราที่มีฝีมือขึ้นมานะคะแล้วก็สร้างโอกาสด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คาดหวังกับสาขาอะไรบ้างคะคุณเสถียร
เราคาดว่าจะได้สัก7เหรียญทองนะครับปีนี้ที่มาเลเซียนะครับเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
ก็สาขาที่เราเก่งนั่นแหละครับคือช่างเชื่อมช่างไฟฟ้า
ค่ะ อืม อืม
บริการอาหารเครื่องดื่มช่างแต่งผม
ค่ะ ค่ะ
ออกแบบเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ เอ๊ะยังมีแบบช่างไหนที่เราอยากจะผลักดันขึ้นมาไหมคะสาขาไหนที่เราอยากจะได้เหรียญทองบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้ทุกช่างครับ
<laughs> 17 สาขานี่คืออยากกวาดหมดเลย
ครับ ครับครับเพียงแต่ว่าในการแข่งขันเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นอีกหลายหลายปัจจัยเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
เกี่ยวข้องครับ
ค่ะแหมพูดถึงปัจจัยอยากถามผู้เข้าแข่งขัน
ครับ
ประเทศอื่นเขาโดดเด่นเหมือนเราไหมคะเข้ามาเป็นเหมือนเป็นคู่แข่งของเราสูสีกับเรา
ที่เห็นใกล้เคียงกับเรามากที่สุดก็เป็นมาเลเซีย
อืมค่ะ
นะครับ กับอินโดนีเซีย
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ก็ยังห่างเราอยู่นะครับ
อืม
ก็นอกนั้นเราอยู่อันดับต้นอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอคะในอาเซียนนี่คือเราอันดับต้นเลยใช่ไหมคะฝีมือแรงงานนี่เราศักยภาพดีมาก
ครับอันดับต้นครับ ครับ
อืมค่ะที่ผ่านมานี้ถ้าเกิดเทียบกับการพัฒนาหรือว่าช่างที่เป็นฝีมือแรงงานในอาเซียนเรานี่ยังมีขาดอะไรบ้างคะแล้วก็อยากจะส่งเสริมผ่านเวทีนี้อะไรยังไงบ้าง
ในเรื่องของการแข่งขันฝีมืออาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วใจจริงแล้วนะครับอยากจะเอา
ค่ะ
เด็กเยาวชนที่ได้เหรียญทองเนี่ยกลับมาทำหน้าที่ขยายผล
อ๋อค่ะ
ทำการขยายผลโดยให้คนเหล่านี้ เป็น master นะครับ
อืม
เพราะว่าเด็กเหล่านี้ มีทักษะสูงมากในการในเรื่องอาชีพนะครับ
ค่ะ
เขาจะได้มาถ่ายทอดความรู้ทักษะให้กับ เยาวชนรุ่นหลังนะครับเพื่อที่จะขยายผล
ค่ะก็คือว่าให้มาเป็นครูสอน
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาอีกทีหนึ่งสร้างรุ่นใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้เราตลาดแรงงานเราขาดแคลนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะในช่างที่บอกว่าส่งไปประกวดขาดหมดทุกช่างเลยไหมคะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ยังขาดอยู่ครับส่วนใหญ่ยังขาดอยู่ครับเนื่องจากว่าเด็กของเราเนี่ยเยาวชนเราเนี่ยมักจะไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะครับซึ่งในภาคอุตสาหกรรมยังไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับยังอยากจะได้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
เด็กที่จบปวส ปวช
อืมค่ะก็คือว่าพอเขาไปเรียนต่อแล้วเขาก็หายไปจากตลาดแรงงานเลย
นะครับ ถูกต้องครับ
โอ้ค่ะมีโอกาสที่จะดึงเขาเข้ามาไหมคะคือเข้ามาอยู่ในกลุ่มตลาดแรงงานก่อน
ก็คงต้องให้ความสำคัญกับเยาวชนที่ จบมาทางช่างนะครับทางช่างไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ช่างอุตสาหกรรมหรือช่างบริการครับงานบริการ
อืม
ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้เงินเดือน
ค่ะ
ในระดับที่ เหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เด็กที่จบปริญญาตรีเนี่ยก็ยังไปสมัครงานใช้วุฒิต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณวุฒินะครับที่เรียนมานะครับเช่นจบปริญญาตรีมาแต่ว่าไปสมัครในระดับปปส
ค่ะ ค่ะ
รับเงินเดือนปปสอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เสียดาย
โอ้และยิ่งไปชนะการประกวดอีกก็ได้โอกาสเข้าไปอีก
ครับ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
จากประเทศมาเลเซียอาจจะดึงของเราไปได้
ถูกต้องครับ
โอ้ค่ะโอกาสเสียแรงงานเราก็สูงนะคะดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวก็เรียกว่านับเวลาก็เหลือไม่นานแล้วที่จะเข้าสู่การแข่งขัน
ครับ ถูกต้องครับ
เชิญชวนประชาชนให้กำลังใจน้องๆเยาวชนของเรานะคะที่จะไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจไปช่วยเชียร์ เยาวชนของไทยเพื่อแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ 11 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเพื่อได้เหรียญกลับมาเป็นกำลังเป็นความภาคภูมิใจของ พี่น้องประชาชนชาวไทยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวไปรอดูวันที่ 19 นะคะที่จะเริ่มวันแรกใช่ไหมคะ
ครับ 19
แล้วก็หวังเหรียญของเรา 7 เหรียญ
ครับ
คราวนี้คือมากขึ้น 1 เหรียญ
ครับอาจจะได้มากกว่านั้นครับ
โอ้ดีค่ะถ้าเกิดได้บ้างนั้นดีใจด้วยเลยค่ะเพราะแรงงานเรามีฝีมือ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นอย่างนี้แล้วค่ะก็น่าจะเป็นความหวังค่ะสำหรับตลาดแรงงานของไทยนะคะถ้าเกิดว่าแรงงานเยาวชนของเรามีศักยภาพมากขึ้นก็จะส่งผลดีต่อภาพตลาดนี้ค่ะแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะวันนี้ต้องลาคุณเสถียรไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะ